ทำไมสอนปั๊มทองเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วทำตามแล้วไม่ขึ้นครับ น้องครับ เวอร์ชันล่าสุดน้องดูเวอร์ชันเด เวอร์ชันในคลิปครับ 4.8.19.4 และปัจจุบันนี้ 4.8.24.4 แล้วมันจะทำได้อยู่ไหมครับน้องเอ้ย หรือแม้กระทั่งคลิปที่ผมแจกรหัสไปเมื่อ2 หรือ 3 ปีที่แล้ว ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า รหัสถูกทำไมเข้าไม่ได้ครับ ถามจริงๆ หลังจากผมแจกไปไม่เกิน2 นาทีแล้วครับ หมด นะใครเขาจะเหลือไว้ให้น้องเป็นปี ดูเวลาคลิปด้วย แม้กระทั่งบางคนบอกให้แจกสคริปต์หน่อย สอนทำ GG หน่อยทำไมผมถึงไม่ค่อยทำครับ พอแจกสคริปต์เสร็จ ก็จะมีคนที่เขาไม่มี GG พี่สอนติดตั้ง GG หน่อย พอสอนติดตั้ง GG เสร็จโทรศัพท์คนละเวอร์ชันคนละ Android พี่สอนทำ Android 14 หน่อย กูมีเวอร์ชัน13 ส่งมาให้กูไหมเล่า ผมก็เลยไม่สอนครับ ไม่สอนแล้วก็ไม่แจกสคริปต์พอแจกสคริปต์ไปเดี๋ยวให้สอนติดตั้งอีก สอนโหลดอีก สอนทุกอย่างอีกนะครับ แล้วก็รถงานมือพวกเนี้ยเนี่ยลายพวกเนี้ยที่เห็นอยู่ลายช้างอะไรพวกเนี้ยนะครับ ผมเคยแจกไปแล้ว แล้วก็เคยไปเจอนะครับ รถงานมือตัวเอง ขายอยู่ในเพจ ผมแจกไว้ให้ FC เอาไว้เล่น นะครับ ตั้งใจแต่งด้วยฝีมือตัวเอง แต่คุณเอาไปขาย เอาไปเป็นงานปั๊ม สุดท้ายผมขับรถงานมือตัวเองไป แต่ไปเจอรถฝาแฝดครับ เขาบอกว่าผมก็แค่ขับรถปั๊ม ฝีมือกระจอก หลังจากนั้นผมก็เลยเลิกแจกครับ พวกลายเบียร์ช้างอะไรพวกเนี้ย นะ แล้วก็จะมาขอพี่ขอหน่อยได้ไหม มีครับ มีคนที่ได้ขับรถลายเบียร์ช้างอยู่ และมีครอบครองอยู่ อันนั้นคือคนพิเศษจริง ๆ ที่ผมจะให้ นะครับ อย่างพวกเนี้ยเนี่ยงานฝีมือผมเนี่ย ผมไม่แจกครับ ไม่ต้องมาถามเนาะ ก็คือถ้าเกิดผมจะแจกรถผมจะซื้อจากตลาดโลกมาแจกเท่านั้นนะครับ งานฝีมืองานมือที่ผมแต่งเองออกแบบเอง ผมจะไม่แจก ตั้งแต่เหตุการณ์ที่ผมไปเจอ GD86 ลายคาราบาว น่าจะเคยเห็นกันเนาะ ในเพจนะครับ ก็ไปขายกันอยู่เกลื่อนเลยปั๊มขายกันหลายสิบคันนะครับ อยากเห็นว่าเป็นคันไหนอ่ะคันนี้ คันนี้นะครับ ก็เคยแจกไปเนาะ แล้วก็กลายเป็นลายปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เลิกแจกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมหวงจังผมงกจัง มีแม้กระทั่งมาท้าผมว่ากระจอกว่าไม่กล้าแจกใช่ผมกระจอกครับ แต่คนที่มาท้าให้ผมแจกกระจอกกว่า เพราะว่าอยากได้ไงอยากได้แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมาใช้วิธีท้า ผมไม่ใช่เด็กครับ ที่มาบอกเฮ้ยแน่จริงทำดิแน่จริงทำดิแล้วจะทำผมไม่ได้บ้ายุขนาดนั้น ผมโตพอที่จะแยกแยะออกเนาะว่าอะไรคือควรอะไรไม่ควร นะครับ ไม่ต้องมาท้าผมว่าแน่จริงก็แจกสิแน่จริงตั้งราคาขายสิ ประสบการณ์เล่นเกมผมสูงกว่าคุณนะคนที่ท้าผมเล่นเกมมากี่ปีแล้วผมไม่รู้แต่ผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่ยังไม่มี R32 อ่ะ นะครับเมื่อก่อนคือยังปั๊มเงินกันไม่เป็นอ่ะ เริ่มต้นจากเงิน 25,000 แล้วเอารถมาขายคันละ 30,000 40,000 บวกทุนไปเรื่อยๆค่อยๆใส่เครื่องไปทีละนิดอ่ะ รถคันแรกที่ผมแต่งเลยคือ R34 ครับ เครื่อง 200,000 เพราะเครื่อง 400,000 ยังไม่ได้ปลดล็อก เพราะรหัสยังไม่ใช่เป็นรหัสปลด นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะมาท้าผมว่าเอ้ยอย่างงุ้นอย่างนี้เพื่อหลอก ให้ผมขาย นะผมไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้น นะครับ ก็เอาไว้เจอกันนะครับยังไงผมกลับมา stream แน่นอนนะครับไว้เจอกันในการ stream ครั้งหน้านะครับเตรียมรถตลาดโลกไว้เยอะแล้วก็ปั๊มทองไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ สำหรับวันนี้ก็มาระบายแล้วกันไว้เจอกันนะครับ FC NTC ทุกคน